จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้นามาหาเก็บผักนะคะอยู่อ่า เป็นผัก ที่มันเกิดตามทงหน้าเนาะจ้ะเนาะผักชนิดนี้ตอนน้ำมาหอดน้ำเคยลงให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะบางครั้งน้ำก็จะเก็บไปกินเอ่อกับปนเนาะจ้ะเนาะ บางครั้งน้ำก็จะเก็บไปอ่า ใส่ต้มปลานะคะต้มปลาคอบานเฮาเนาะจ้ะเนาะแต่มื้อนี้น้ำมาเก็บเพราะว่า น้ำเฮ็ดลาบปลาดุกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาเก็บผักอ่า ผักพื้นบ้านผักโบราณเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งในคลิปน้ำกันจ้ะ
เพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมรับฟังคลิปของสาวเมืองศรีคนไกลบ้านนะจ๊ะ มื้อนี้อยู่ในทงหน้าคือเก่านะคะเพื่อนๆพี่สาวเพิ่นสูบปลาแต่ว่า เนื่องด้วยแดดมันห่อนนะคะแล้วก็ตามน้ำไปเฮ็ดตามาเนาะจ้ะเนาะตามันยังบ่ดีปานใดน้ำเลยบ่ได้ลงไปทายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ อากาศมันเริ่มแบบยามมื้อแลงในจักหน่อยแดดก็อ่อนลงนะคะน้ำก็เลยมา พาเพื่อนๆมาลงทงเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักนะคะเก็บไปได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆผักชนิดนี้น้ำเคยลงหลายรอบแล้วค่ะ ผักแกนสมแกนขมนะคะ น้ำเก็บไปเฮ็ดต้มใส่ปลาจ้ะ นี่ค่ะ ลำต้นสีน้ำตาลดำๆอย่างสีลักษณะเป็นเป็นผักแกนขมเนาะจ้ะเนาะ จะออกขมๆนะคะ ขมแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆกำลังพอดีกินจ้ะ มันจะมีอยู่สองชนิดเนาะค่ะเนาะชนิดหนึ่งก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นแกนส้มจ้ะ แกนส้มจะออกสีเขียวๆนะคะบ่มีอ่ะ อันนี้เป็นแกนส้มนะคะออกเปรี้ยว ถ้าเป็นแกนส้มจะออกนี่ค่ะการเพิ่นจะออกดำๆสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจังนำมาเบิ่งในคลิปน้ำกันจ้าว่าสาวเมืองศรีต้มปลา ช่อน ใส่ผักแกนขมกับผักแกนส้มแล้วก็ ผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะภาษาบ้านเฮานะคะรสชาติจะออกมาเป็นจังไดเนาะจ้ะ จากตามมาเบิ่งในคลิปนะคะ เป็นผักโบราณนะคะเพื่อนๆมันเกิดตามทุ่งนาเนาะจ้ะ ผักชนิดนี้ จะมีอยู่สองชนิดนะคะเพื่อนๆอันนี้ต้นเพิ่นแก่ละค่ะ ถ้าแก่น้ำก็สิบ่เอาไปนะคะเพราะว่าแม่เรากินมันแข็งจ้ะ หาลำต้นอ่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ มันมีผักกินจ้ะเพื่อนๆมัก มักหาเก็บน้ำผักน้ำทงหน้านะคะ เป็นผัก แกนสมนะคะเพื่อนๆ แกนสมแกนขมนะคะนี่จ้ะ พร้อมกับตะกร้าเล็กๆนะคะ นำเก็บมาได้พักหนึ่งแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ย่างโดนๆจักสิพอนะคะ อันนี้เป็นแกนขมนะคะ แกนขมต้นเพิ่นจะเป็นอ่า นี่ค่ะ มองอันนี้เพิ่นจะเป็นแบบ สีเพิ่นสีดำๆนะคะคำๆออกน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นแกนสมเพิ่นจะออกเขียวๆจ้ะเพื่อนๆ ใส่ตะกร้าเรานะคะนี่จ้ะแนะนำจะขออนุญาตเก็บไปเรื่อยๆด้วยจ้ะเพื่อนๆเพื่อนเมนูเสร็จแล้วนะคะ เป็นลาบปลาดุกหน้านะคะปลาดุก ที่พี่สาวเพิ่น สูบปลาสานะคะเพิ่นแบ่งมาให้เนาะจ้ะเนาะเป็นปลาดุกในทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะหลังบ้านนะคะ นี่จ้ะ เมนูทั้งหมดวันนี้ไม่ได้เข้าตลาดนะคะเป็นของ อยู่ในทุ่งนาจ้ะ เป็นสระ สระธรรมชาตินะคะปลาปลา น้ำน้ำมันขึ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำท่วมมันก็ลงไปอยู่ในสระนะคะช่วง กุมภามีนาเพิ่นก็จะสู่ปลาสาจ้ะ ลาบสองโตนะคะ ย่างให้แห้งแล้วก็ซับเนาะจ้ะเพื่อนๆซับแล้วก็เอามาคั่วแล้วก็ใส่หอมใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ใส่อ่า ข่านะคะ สับๆให้มันหอมเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าข่ามันจะซอย ดับกลิ่นข้าวจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้แกนส้มแกนขมที่นาไปเก็บมานะคะเสร็จแล้วล้างใส่จานแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นต้นหอม อันนี้เป็นใบชะพูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีสะเดานะคะกินผักเคียง กินเป็นผักเครื่องเครื่องเครือเครื่องเคียงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็มีลูกโดดนะคะ พริก พริกอ่อนจะมากกินนะคะ พริกอ่อนที่แม่เราปลูกไว้นะไปเก็บมานะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆมาจากกินข้าวกับลาบปลาดุกน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บฝีมือทำเองจ้ะ ถ้าผู้ใดมักน้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปด้วยจ้ะแต่ว่าช่วงนี้น้ำคิดน้ำปลาร้ายังบ่ได้นะคะก็บ่ได้ใส่นะคะขวดธรรมดาใส่เกลือจ้ะ ใส่ผงฟุ้งฟิ้งลงไป แล้วก็ปรุงรสนะคะ มาจากเพื่อนๆ น้ำเฮ็ดแล้วแล้วน้ำมันคือสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า รอให้ลูกสาวเพิ่นกลับมาจากเฮ็ดงานนะคะ เพิ่นอาจจะกลับมาบางมื้อกะ ค่ำบางมื้อกะแต่เว็นนะคะเฮ็ดแล้วกะ รอกินพร้อมกันจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดแล้วน้ำมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ผักที่ไปเก็บมานี่จ้ะ ล้างออกแล้วต้นขาวจุนพูนจ้ะเพื่อนๆ ผักบีโอเนาะจ้ะเนาะผักโบราณจ้ะ สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก subscribe เพื่อเป็นแรงใจคนไกลบ้านโดนๆนี่เด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย